จะเลือกใช้อะไรดีอะครับ แอร์บรัชกับสีสเปรย์ โอ้ยคิดไม่ออกอะครับ ใครก็ได้ช่วยผมคิดที โอ้ยปวดหัว โอ้ยปุ๊บ ใช้แอร์บรัชซี่ มันทำมาเพื่อโมเดลเลยเฉพาะเลยนะ โมเดลเลอร์หลายคนเขาก็ใช้กัน เชื่อฉัน ไม่ของฉันน่ะดีกว่า สีสเปรย์เนี่ย ถูกกว่ากันเยอะ เวลาใช้ก็แค่เปิดฝากระป๋องออกมา สีสเปรย์อย่างนายจะไปรู้อะไรล่ะ สีของฉันน่ะพ่นออกมา เก็บรายละเอียดได้ดีกว่านายเยอะ ถึงแม้จะเป็นทาเมย่าก็เถอะแต่ก็เก็บรายละเอียดไม่ดีเท่าฉัน ใช้ของฉันนี่แหละดีแล้ว สีสเปรย์อ่ะดีกว่า เชื่อฉันเถอะ เชื่อฉันเถอะ แอร์บรัชอ่ะดี โอ้โหยิ่งปวดหัวปวดกระบาลยิ่งกว่าเดิมอีกครับทุกคน ไม่น่าไปถามมันเลยนะครับว่า ใครก็ได้เนี่ยมาช่วยผมคิดทีเป็นไงล่ะ โอ้โห แล้วคุณคิดกันยังไงบ้างครับว่าสีสเปรย์กับสีแอร์บรัช ใครเชียร์ทีมไหน บอกกันได้เลยนะครับ จะมีคลิปต่อไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะยังไม่จบ อันนี้แค่ตัวอย่างนะครับ ซึ่งสีสเปรย์บวกหนึ่งนะครับ สีแอร์บรัชบวกสองนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ